นี่ก็เพลงรักและอีกเพลงที่เรียบเรียงและเก็บศัพท์และความรู้สึกทั้งหมดที่เคยเรียนเอามาเขียน ลงบนกระดาษจากปากกาและความรู้สึกทั้งหมดที่มันสุดแสนประหลาดเขียนแทนความรู้สึกแต่ไม่กล้าบอกกับเธอนะดีกับผมจนผมเองก็ไม่กล้าลองก็โยนนิสัยเสียเอามันนะทิ้งไปก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความจริงใจ แต่ผมก็ลังเลอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเธอจะจริงใจหรือเธอแค่เล่นผ่านไปวันๆก็เธอเล่นสูงอยู่ที่ปลายพระจันทร์ก็ไม่เป็นไรก็แค่ได้แอบมองเธออยู่อย่างนี้ละกันแค่ครั้งแรกเธอก็เล่นตอนสบสายตาก็เล่นซะผมต้องเขินอายจนผมต้องหลบหน้าไม่ได้อะไรหรอกแค่ผมไม่เคยจะคบเจอกันทั้งชีวิตได้เจอคนเดียวนั่นก็คือเธอ ไม่เคยเจอที่ไหนโอ้ girl ไม่เคยคิดมีใจ แต่วันละเวลามันก็ดันจะเปลี่ยนไปและเปลี่ยนใจของฉันนั้นจะไม่ชอบเธอ นี่ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกัน ก็เธอดันเหมือนนางฟ้าในฝันรอคอยวันนั้น วันที่ฉันนั้นหวังสักวันได้พบเธอ